ทีนี้อีกอันหนึ่งที่เมื่อวานที่โม้ คือคือโม้เรื่องพ่อลูกพูดเหมือนกันเลยนะเรื่องอเมริกาเนี่ยอเมริกาไม่มีข้อมูลอัปเดตเดี๋ยวเราไปคุยก็เรียบร้อย
อืม อืม อืม
ไม่มีอะไรถ้าไม่เรียบร้อยขึ้นมาเนี่ยลูกสาวเนี่ยเสียหน้าเลยนะเขาเป็นนายกที่ไม่มีวีซ่าอเมริกาทีนี้วันนี้เมื่อวานเขามีไอเดียว่า หนี้ครัวเรือน
อืม
ใช่ไหมหนี้ครัวเรือน
ใช่ใช่นี่ประชาชนแบบพวกเรานี่แหละอ่า
อ่าแล้วเป็นหนี้เขาจะรับซื้อหนี้ครัวเรือนให้รัฐอุ้มเอาไว้ประชาชนจะได้สบายสบายใช่ไหมพี่ชัยบอกว่า
อืม อืม พี่ชัยบอกว่าหลักการแก้ปัญหาเนี่ยนะก็คือจะซื้อหนี้จากประชาซื้อหนี้ประชาชนจากธนาคารโดยขอความร่วมมือจากภาคเอกชน โดยหลักการแก้ปัญหาหนี้มีอยู่ปกติอยู่ สองสาม วิธีก็คือการปรับโครงสร้างหนี้การเจรจายืดหนี้ลดดอกเบี้ยเพื่อ
ค่ะ
ทำให้อยู่ได้นะแล้วแนวคิดนี้เนี่ยนะเอ่อตอนนี้ยังต้องขอดูข้อมูลก่อนยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับไปฟังกันนะฮะ
ผมเรียนนะครับโดยโดยหลักการแก้ปัญหาหนี้ที่มีเยอะๆเนี่ยปกติมันก็มีอยู่สองสามวิธีอยู่แล้ว เวลาเกิดปัญหาถ้าเราคิดว่ามันพอจะแก้ได้เนี่ยเราก็จะปรับโครงสร้างหนี้ ที่ทางผมเรียนเจรจายืดหนี้ลดดอกเบี้ย ทำให้ให้อยู่ได้นะทำพวกนั้นแต่เมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันไม่ไม่ไม่คุ้มบางคนมันทำไม่ได้เงื่อนไขเยอะ แล้วก็ติดไหลธนาคารคนนี้ติดนั่นติดนี่เนี่ยปกติแต่ว่าขณะเดียวกันขณะที่ทำนั่นน่ะแน่นอนนะการปล่อยสินเชื่อใหม่ก็ต้องปล่อยไปเรื่อยๆนะพยายามทำให้ดีที่สุดแต่ว่าอีกวิธีคิดหนึ่งก็คือในกรณีที่มันมันเยอะแล้วก็เราก็คิดว่าถ้าจะแก้ปัญหาก็คล้ายๆปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ ท่านก็ต้อง ต้องแยกแยกบัญชี good bank bad bank อะไรทำนองนั้นนะก็ต้องตั้งเอ่อคล้ายๆ เอ เอ็ม ซี อย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าครั้งนี้เราทำเราก็ควรจะร่วมงานร่วมร่วมกับแบงก์ถูกไหมเพราะแบงก์เป็นเจ้าของหนี้อ่ะ แล้วอาจจะเอกชนบางคนที่อยากจะบริหาร แล้วก็ก็ก็ภาครัฐด้วยจะเข้าไปช่วยยังไง
อืม
นะอันนี้เป็นวิธีคิดก็คือหมายว่าเอามาดูเลยแยกออกมาเลยนะมาดูเลยซึ่งก็ต้องใช้เวลาเคลียร์กันนาน แต่ว่าเคลียร์อยู่ข้างนอกธนาคารละ <laughs> นะครับอันนั้นก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะครับก็ก็ดูอยู่จริงๆเรื่องนี้พวกนี้ผมคิดหมดแล้วล่ะว่ามันมีกี่วิธีเราจะเริ่มอันไหนก่อนหน้าหลังครับ
คือพี่คุณพี่ชัยโมบอกว่าผมคิดไว้หมดแล้วแต่พอนักข่าวถามว่าแนวคิดเนี้ยเป็นไปได้หรือไม่ในการดำเนินการแกตอบแบบนี้พี่ปอบอกว่ายังไม่ทราบต้องขอดูข้อมูลก่อน
คุณพี่ชัยโม ค่ะ
และขอความเห็นจากทุกฝ่ายทั้งหมดก่อนวันนี้จะไปพบกับสมาคมธนาคารต้องนำเรื่องนี้มาหารือด้วย ถามย้ำว่ามาตรการดังกล่าวจะไม่ใช้เงินของรัฐบาลแม้แต่บาทเดียวใช่หรือไม่นายพี่ชัยบอกว่าขณะนี้ยังไม่ทราบเงื่อนไข และก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ตกลงคิดมาแล้วแต่บอกว่ายังไม่ทราบว่ารายละเอียดเป็นยังไงเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ต้องขอคุยกับทุกฝ่ายก่อนคิดแบบไหนอ่ะ
จ้า ถ้าจำตอนพายุหมุนสี่ลูกได้ไหม
เออ
มันไม่มีหมุนเลยสักลูกหนึ่งคุณพิชัยคุณพิชัยคุณเป็นคนโกหกอะค่ะเรามีผู้บริหารประเทศที่โกหกและเป็นรัฐมนตรีคลัง
เออ เออ
ประเด็นคืออาจารย์ธีรชัยอะค่ะภูวนาถนารานุบาลเนี่ยบอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาหนี้ที่ผิดวิธี ข่าวเกี่ยวกับเรื่องคุณทักษิณเนี่ยที่บอกว่าวันนี้ประชาชนมีหนี้เยอะ
อืม
จะต้องยกหนี้ออกจากเครดิตบูโรให้หมด โดยไม่ต้องชำระ แล้วเริ่มต้นชีวิตใหม่
อืม
อันนี้ผิดเขาบอกว่าผิดเลย แต่รัฐแล้วรัฐจะแก้ปัญหาได้ โดยไม่ใช้เงินรัฐสักบาทมันเป็นไปได้ยังไงพรรคเพื่อไทยเดิมทีจะออกเหรียญดิจิตอลแจกให้ประชาชนเหรียญจะอยู่ในระบบรัฐจะเติมเงินหนุนแบงก์ชาติบอกใช้ไม่ได้ต้องมีเงินทุนมาหนุนหลังก็ยุติไป กระเป๋าเงินดิจิตอลหลายคนก็มองไม่ออก คุณทักษิณบอกว่าถ้าทำได้เงินดิจิตอลจะฟื้นเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ถ้าเทียบเป็นบ้านต้องยอมรับว่าฐานรากของมันพังไปหมดเศรษฐกิจตกต่ำในยุคต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นแค่หลังคาพังเราก็ซ่อมหลังคา อันเนี้ยเราหมายถึงว่าเราต้องซ่อมให้ใหม่และต้องซ่อมแบบเทคโนโลยีใหม่ด้วย
อืม
อ่า เลยตั้งข้อสังเกตว่าแนวคิดที่จะออกเหรียญดิจิตอลแจกประชาชนเพื่อแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยถ้ามองผิวเผินเหมือนจะสวยแต่ดูคล้ายเป็นการใช้เทคโนโลยีเนรมิตเงินออกมาจากอากาศเป็นมาตรการที่ตื่นเต้นแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดจดประชาชนเอาเหรียญดิจิตอลที่ได้รับแจกไปชำระหนี้ที่ธนาคารแล้วล้างประวัติเครดิตบูโรถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แนวคิดเนี่ย ถ้ารัฐสามารถเอื้อมมือเข้าไปหนุนแก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาท ถ้ามองอย่างเข้าใจระบบการเงินต้องมองให้ลึกซึ้ง ว่าการแจกเงินดิจิตอลเพื่อให้ประชาชนเอาไปชำระหนี้นั้นมันเป็นเหรียญที่ออกโดยครม.
อืม
ในฐานะส่วนตัว แบบนี้ไม่ต้องใช้เงินรัฐสักบาท แต่คาดเดาได้ว่าธนาคารพาณิชย์ จะไม่เชื่อเครดิตเหรียญเหล่านั้น ยกเว้นเหรียญนั้นออกโดยครอบครัวชินวัตร ซึ่งเป็นผู้มีฐานะ
เออ
เออกูเชื่อ
เออมันกล้าออกไหมอ่ะ
เออ เขาบอกว่าเพราะว่าการจะออกอะไรก็ตามมันต้องมีกลไกที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยสามารถบังคับให้คณะรัฐมนตรีผู้ออกเหรียญควักกระเป๋าชำระเงินตามเหรียญนั้นได้เมื่อครบกำหนดแปลว่าถ้านายกและครม.ทั้งหมดเลยอ่ะเอาเงินออกมากอง
อืม อ่า
และบอกว่าเนี่ยถ้าเหรียญเนี่ยใช้ไม่ได้เนี่ยเอาเงินฉันไปเลย
คือพูดง่ายต้องมีหลักประกันน่ะเออจะพูดลอย
เออ กรณีเป็นการแจกเหรียญดิจิตอลที่ออกโดยรัฐบาลไทยและให้ประชาชนเอาไปชำระหนี้ขอเรียกว่ามีสภาพไม่ต่างจากการเพิ่มหนี้สาธารณะ อธิบายง่ายๆ คือโอนหนี้จากธนาคารพาณิชย์ของประชาชนที่มีปัญหาไม่สามารถคืนหนี้มาเป็นหนี้ของประชาชนผู้เสียภาษีทั้งประเทศ
อืม
เข้าใจไหม
เข้าใจ
คือประชาชนทั้งประเทศต้องรับผิดชอบ
อ่า
กับหนี้กองนี้
ของคนกลุ่มหนึ่งอ่า
กลุ่มหนึ่ง เขาบอกว่าต้องมองให้ทะลุถึงแก่นนะ เมื่อทำเช่นนี้จะเห็นได้ง่ายว่าข้อเสนอแนวคิดเนี่ยเพียงแค่ย้ายปัญหาจากที่แห่งหนึ่งไปวางวางไว้ในที่อีกแห่งหนึ่ง และเป็นการย้ายปัญหาจากประชาชนกลุ่มเล็กที่เป็น เอ็น พี แอล ไปเป็นภาระของทั้งประเทศ และมันจะยาวไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยล่ะเออเนี่ยอาจารย์ธีรชัย
อืม แล้วก็ไอ้นักการเมืองมันก็จะได้ได้บุญคุณไป
อ่า
นะก็ไปหาเสียงกันไป